ฮัลโหล สวัสดีครับกลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะวันนี้ผมมากับ Pumpkin นะครับ เป็นตัวที่หลายคนถามนะ ถามปุ๊บทาง Pumpkin ก็ติดต่อมาทันทีนะครับ คือน่าจะเพิ่งออกใหม่ มันเป็นเครื่องเชื่อม MMA แล้วก็ MIG ด้วย ตัวนี้น่าสนใจมากนะครับ ชื่อรุ่นนะครับ PTT-MIG 120 นะครับ แล้วก็ search ง่ายๆก็คือ 17923 ดูที่หน้ากล่องก่อนนะครับ สิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือนี่ครับ warranty 30 เดือนใช่ไหมครับ 30 เดือนก็ประมาณ 2 ปีครึ่ง นี่ประกัน 2 ปีครึ่งเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะ แล้วก็ในแพ็กเกจนะครับเขาบอกว่าฟรีนะครับ flux core welding wire นะครับ ก็คือมีลวด flux core ให้ 1 กิโลด้วยดูให้ครบเลยนะสายที่ให้มานะครับยาว 1.5 เมตรมาดูที่สเปคของเขานะครับ ตัวนี้เป็น 3 in 1 นะก็คือ MMA MIG แล้วก็ Lipstick ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับใช้แก๊สก็ได้แล้วก็ไม่ใช้แก๊สก็ได้นะครับเขาถึงแถมเป็นลวด flux core มานะครับไม่ต้องใช้แก๊สที่มาดูสเปคคร่าวๆนะครับเชื่อม MIG นะใช้ได้ 30-120 แอมป์นะครับ MMA นี่ 20-120 แอมป์นะครับแล้วก็ TIG Lift 10-120 แอมป์ Efficiency นะครับ 85% นะครับ Duty Cycle นะครับที่ 40C นะครับ 30% Insulation Class F Welding Rod ก็ถ้าเกิดเป็น MIG ก็ใช้ลวดเนี่ย 0.6 ถึง 1.0 นะครับ MMA ก็ 1.6 ถึง 3.2 นะครับ TIG Lift 1.6 ถึง 2.4 ขนาดนี้ 33 เซนคูณ 19.5 เซนคูณ 16 เซนนะครับแล้วก็น้ำหนัก 4.9 กิโลนี่สเปคคร่าวๆนะครับ ดูพร้อมกันเลยนะ คือตอนทีแรกที่ผมเห็นรูปเนี่ยเครื่องเชื่อมตัวนี้มันแบนๆแปลกๆนะ หน้าตาแปลกดีนะครับเปิดมานะครับก็จะมีเป็นใบ checklist ของทาง Pumpkin นะครับอันนี้เขาจะมีทุกเครื่องนะว่าเขาใส่ของมาครบหรือเปล่านะครับอันนี้คือข้อดีของเขามีคู่มือนะครับมีกระจกเชื่อมนะครับแล้วก็มีอะไหล่เป็นแหวนรองนะครับของลวดขนาดต่างๆนะครับแล้วก็มีตัวไอ้นี่สำรองมาให้ด้วยนะสำหรับหัวเชื่อม MIG นะมีคู่มือมีใบรับประกันอย่าลืมไปลงทะเบียนนะครับรับประกัน2 ปีครึ่งเลยนะมีหน้ากากให้นะครับนี่ส่วนหน้ากากนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะเป็นที่เคาะสแลกนะครับสายเชื่อม MMA นะครับตัวสายดินนะครับแล้วก็ตัวเชื่อมนะครับผมชอบแบบเล็กๆอย่างเงี้ยดีเล็กๆอย่างเงี้ยใช้ง่ายดีลวดเชื่อมนะครับแกะให้ดูก่อนนี่ลวดเชื่อม1โลนะครับขนาด 0.8 มิลก็สายเชื่อมเหมือนจะติดมากับเครื่องเลยนะครับ
พี่ช่วยขายของหน่อย ครบทุกงานช่างคุ้มครับ
สำหรับใครที่สนใจเครื่องมือ Pumpkin นะครับสามารถหาซื้อได้ที่ Pumpkin Corner ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายต่างๆนะครับแล้วก็ห้างชั้นนำเช่นไทยวัสดุดูโฮมเมกะโฮมโฮมโปรนะครับทั่วประเทศเลยนะครับหรือช่องทางออนไลน์ต่างๆก็สะดวกนะครับคุณภาพครบครันตอบโจทย์ทุกงานช่างนะครับสำหรับ Pumpkin แกะดูนะครับ ปึ๊บ เฮ้ยนี่ขนาดไม่ใหญ่เลยนะครับขนาดแค่นี้สูงแค่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ16 เซนกว้าง19นะยาว33นะครับเท่าที่จำได้นะตัวปลั๊กนะครับเป็นแบบ2หัวดูด้านหลังก่อนแล้วกันด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีสเปคค่าต่างๆให้นะครับสำหรับใครที่อยากดูนะครับฟีดภาพตรงนี้ไปนะครับ นี่สเปคเป็นแบบนี้แล้วก็ตรงนี้มีพัดลม1ตัวมีช่องสำหรับใส่แก๊สนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เชื่อมด้วยแก๊สได้นะหรือไม่ใช่แก๊สก็ได้นะครับแล้วก็ปุ่ม on off นะครับอยู่ตรงนี้ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นตัวที่เปิดนะสำหรับใส่ลวดมีวิธีการใส่บอกด้วยตรงนี้ปึ๊บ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 เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ดี อันนี้ดี เพราะว่าตอนที่ผมใช้ลวดฟักคอครั้งแรกผมก็งงว่าเอ๊ะอะไรใส่ยังไงนะนี่มีวิธีใส่นะครับอันนี้เป็นขนาดที่เล็กมากนะครับใส่ได้แค่1กิโลนะซึ่งผมชอบนะเพราะว่าโต๊ะเชื่อมที่ผมทำมันก็ไม่ได้ใหญ่โตนะเพราะว่าเหมาะมากนะเหมาะมากกับโต๊ะเชื่อมเล็กๆถ้าเกิดคุณจะต้องยกไปเชื่อมอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ง่ายนะครับเนี่ยเพราะมันเล็กกระทัดรัดนะหาที่วางอะไรก็ง่ายด้านหน้านะครับนี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้ก็มีปุ่ม2ปุ่มนะครับแล้วก็มีตัวเชื่อมนะครับเนี่ยบอกหมดเลยอันไหนแก๊สอันไหนไม่แก๊สเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะแล้วก็ด้านบนมีหูจับแบบนี้ นะครับตัวสายเชื่อมนะครับเขาจะมีเป็นยางหุ้มมานะครับแบบนี้เลยหัวเชื่อมเป็นแบบนี้ นะมีที่เกี่ยวนะครับ มีสวิตช์แบบนี้ สวิตช์แบบกดสั้นๆเองนะเนี่ยแค่นี้เอง ก็โอเคนะตัวนี้น่าจะ feed ลวดง่ายนะครับยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะไอ้ที่แบบเป็นหุ้มๆอย่างเงี้ยยังไม่เคยลองเหมือนกัน อันนี้ด้านหน้าเครื่องนะครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดเครื่องนะครับ1 2 3เปิดด้านหลังนะครับปึ๊บ จะมี แอนิเมชันเล็กๆนะครับนี่ปกตินะ มันเช็คเหมือนมันเช็คการทำงานของไฟทุกดวงมันใช้ได้ติดเสียงพัดลมจะค่อนข้างดังนะครับนี่ผมจะสู้เสียงพัดลมนิดนึงนะครับนะพัดลมเนี่ยเป็นการดูดนะครับไม่ให้เป่านะคือดูดอากาศเข้ามานะครับแล้วก็ เนี่ยดูดอากาศเข้ามาก็ระบายออกตรงนี้นะครับใต้เครื่องด้วยเห็นไหมใต้เครื่องก็มีช่องระบายความร้อนนะครับเนี่ยลมออกตรงนี้ด้วยนะครับลมแรงเลยนะลมแรงมากนะครับ ใช้ได้นะตัวเล็กแต่ว่าระบายลมได้ดีทีนี้มาดูพอเราเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาที่ MMA แล้วก็ power on ตรงนี้คือ alarm ก็คือในกรณีเครื่องมันเกิด overheat มันก็จะติดนะไฟตรงนี้ก็จะเตือนขึ้นมานะครับเราก็ต้องหยุดการทำงานก่อนพักเครื่องนิดนึงนะเครื่องอาจจะทำงานหนักเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มันจะมีปุ่มปรับโหมดอยู่ตรงนี้ตอนนี้มันอยู่ MMA นะครับกด1ครั้งเนี่ยจะเป็น CO2 นะครับแล้วก็ทับ 0.8 ก็คือใช้ลวด 0.8 กับใช้แก๊ส CO2 นะครับแล้วก็จะมีไฟตรงนี้ขึ้นก็คือเหมือนกับเป็นไฟที่เกี่ยวกับการเชื่อม MIG เสร็จแล้วพอผมกดอีกหนึ่งครั้งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเขียนว่า MIG ทับ 0.8 ตัวนี้ก็คือใช้ลวดฟักคอ 0.8 ตัวนี้ใช้ CO2 0.8 อีกอันนึงคือกดอีกทีนึงตัวนี้เขียนว่าฟัก 1.0 ก็คือใช้ลวดฟักคอ 1.0 แล้วก็อีกทีนึงก็คือ thick rib นะครับวนอยู่แค่นี้นะ1 2 3 4 5 แบบนี้ นะครับแล้วก็วนกลับมา MMA นะมีแค่นี้เอง ทีนี้ลวดที่เขาให้มามัน 0.8 เนี่ยถ้าเราตั้งก็ตั้งไว้ที่ MIG 0.8 แบบนี้ ตรงนี้นะครับเขาจะเขียนว่า Y speed ก็คือความเร็วในการ feed ลวดของระบบ MIG มันมีตั้งแต่1ถึง10นะครับแล้วก็ตรง8 9 10เนี่ยจะเป็นสีแดงก็คือเร็วมากนะเขาก็จะเป็นสีแดงๆให้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเขาจะเขียนว่า MMA current TIG current แล้วก็เป็นการ feed ลวดของตัว MIG คือถ้าเกิดเราไปใช้เป็นโหมด MMA หรือโหมด TIG เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับกระแสนะครับ ปรับกระแสนะเร่งการเร่งกระแสนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือเป็นการปรับโวลต์เฮ้ยต้องการแรงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้มีเลข1ถึง10 ตัวนี้เครื่องมันอยู่ที่ 120 แอมป์1ก็เท่ากับ10นะ2ก็ 20 อะไรประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะคร่าวๆเขายังมีเขียนนี้ว่าตรงนี้คือ low แล้วก็ตรงนี้คือ high ด้านหน้าตรงนี้ก็คือถ้าเกิดเราเชื่อม MMA ก็ต่อสาย MMA ปกตินะครับลบบวกนะแต่ถ้าเป็นเชื่อม MIG เนี่ยนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับก็คือใช้แก๊สเราก็เอาตัวนี้มาเชื่อมตรงนี้นะครับแล้วก็เอาสายดินต่อจากตรงนี้ แต่ถ้าเป็นแบบไม่ใช้แก๊สเราก็เอาตัวนี้นะครับที่ต่ออยู่ตรงนี้นะเอามาใส่ที่ทางลบแล้วก็เอาสายดินมาไว้ทางบวกเท่านี้เองนะฮะก็เข้าใจง่ายปิดเครื่องก่อนนะเดี๋ยวเรามาใส่ลวดกันนะครับ ปิดแล้วเขาจะ delay นะ delay ให้ประมาณทัก 3-5 วินาทีนะครับแล้วก็ตัดนี่คือตัดปกตินะ กระพริบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่คือปกตินะครับเสร็จแล้วเปิดด้านข้างนี้เดี๋ยวผมจะใส่ลวดฟักคอนะครับตัวที่เราใช้เนี่ยมันขนาด 0.8 ใช่ไหม2ตัวเหมือนกันนะครับตัวที่เขาแถมมาเนี่ยนะฝั่งหนึ่งเป็น 0.8 นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็น 1.0 นะก็ปลดลงมานะครับเสร็จแล้วก็ยกขาตัวนี้ขึ้นด้านในเนี่ยนะครับเหมือนเขาจะมีอยู่แล้วด้วยนะเนี่ยด้านในก็มีอีกอันนึงนะเท่ากับแถมมา3อันเลยเหรอแต่มันไม่เหมือนกันนะไออันนี้เนี่ยนะครับมันจะมีหยักๆมานะครับเนี่ยเห็นไหมครับตรงร่องมันจะเป็นหยักๆส่วนอันนี้เนี่ยตรงร่องเขาจะเป็นแบบเรียบๆนะครับนี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับลวดนะครับระหว่างลวดฟักคอกับลวดธรรมดานะครับแม่ไม่ได้บอกไว้ซะด้วยสิว่าอันไหนสำหรับฟักคอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่อันที่เขาใส่ไว้อยู่แล้วที่มีหยักๆครับผมว่าน่าจะฟีดลวดได้ดีก็ใส่ไว้เลยนะเอาด้าน 0.8 ออกมาอย่างนี้นะครับใส่เข้าไปให้ตรงนี่เสร็จแล้วตัวนี้อย่างนี้นะใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็บิดแค่นี้เองอันนี้เป็นใช้ลักษณะการบิดล็อกนะครับเวลาการคลายก็คือกดเข้าไปมันจะมีสปริงข้างในนะครับกดเข้าไปแล้วก็บิดนะครับบิดทางซ้ายนะครับเพื่อเอาออกแบบนี้แล้วก็มีตัวแผ่นนี้ อยู่อย่างนี้เอาดึงออกมาได้เลย ก็หมดแล้ว นะครับ ง่ายเว้ย ทีนี้ผมจะใส่ลวดนะครับก็น่าจะเป็นทางเดียวนะผมลองพลิกหลายทางแล้วก็คือน่าจะต้องใส่โดยให้เนี่ยลวดมันม้วนขึ้นมาอย่างนี้ก็คือต้องใส่อย่างเงี้ยนะครับเพื่อเวลาเราดึงลวดออกมาแล้วเนี่ยลวดมันจะฟีดออกมาจากข้างล่างนะครับมันจะได้มาเข้าตรงนี้พอดีนะคิดว่าน่าจะได้อ่ะ เราจะเริ่มเข้าสู่ความเป็นจริงแล้วนะว่าลวดมันจะลุ่ยหรือเปล่านะครับผมทำทีไรมันลุ่ยทุกทีนะผมใส่ตัวนี้ไว้ก่อนเพื่อความชัวร์นะครับเนี่ยใส่แล้วก็ล็อกเข้าไป ปุ๊บเรียบร้อยเสร็จแล้วผมจะค่อยๆแกะลวดตรงนี้ออกเห็นไหมครับแล้วมือซ้ายเนี่ยผมจะกดลวดไว้ด้วยนะ เนี่ยกันมันดีด นะกันมันดีดออกมานะครับแต่ตรงนี้ตรงนี้เขาล็อกไว้ดีนะล็อกไว้ดีอยู่โอเค ผมจะตัดปลายลวดนะครับ นี่ ผมฟีดลวดเข้าไปในร่องนี้เห็นไหมเข้าไปแล้วนะหมุนตามไปนี่ออกมานี่แล้วเสร็จแล้วนะครับ บังคับให้มันอยู่ในร่องนะ 0.8 นะครับแล้วก็บังคับให้มันออกไปข้างนอก ผมมองไม่เห็นนะขอไฟส่องนิดนึงโอเคมันยังไม่เข้ารูนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะดันเข้าไป เยอะๆหน่อยนะประมาณสัก 2-3 นิ้วนะดันเข้าไปปึ๊บเสร็จแล้วผมก็กดตัวนี้นะครับแล้วก็ล็อกเหมือนจะปรับไม่ได้นะเหมือนเขาล็อกแรงกดไว้แล้วว่าประมาณนี้พอเปิดเครื่องนะครับแล้วลองกดฟีดดูนะครับว่ามันวิ่งไหมเมื่อกี้ผมปิดอยู่ที่ MIG นะครับตอนนี้มันก็เปิดมามันก็เปิดมาที่เดิมนะมันก็จำได้นะผมจะกดเลยนะครับเนี่ยผมจะกดสวิตช์นะครับ เนี่ย ปึ๊บนะไปละเห็นไหม ลวดฟีดไปแล้วปกติแล้วเนี่ยผมจะเปิดตัวนี้ นะผมจะเปิดตัวนี้ก่อนนะครับตอนที่มันฟีดลวดนะครับอันนี้ contact tip ที่เขาใส่มานะครับกับตัวหัวเชื่อมนะครับเขาใส่มาเป็น 1.0 นะครับในถุงเนี่ยนะครับเขาแถมน่าจะมี 0.8 มาด้วยนะครับมี 0.8 อีก 2 อันนะครับนี่ในถุงนะในถุงที่เป็นคู่มือนะครับแถม 0.8 มา 2 อันนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมจะให้ลวดมันฟีดออกมาก่อนนะครับเพื่อที่มันจะได้ไม่ติด contact tip นะครับเดี๋ยวเราค่อยใส่ตอนลวดออกมาแล้วนะครับผมจะปรับตัว Y speed นะครับก็คือความเร็วในการฟีดลวดเนี่ยไปสูงสุดเลย นะครับแล้วผมก็กดปึ๊บเครื่องก็หมุนนะครับ นะครับเครื่องก็หมุนนะตัวลวดฟีดนะครับปกติเอ้ยอันนี้โอเคนะครับมาถึงแล้วใกล้แล้ว นี่ออกมาแล้วเห็นไหมออกมาแล้ว <laughs> ง่ายใช้ได้นะครับเสร็จแล้วเราค่อยใส่ตัว contact tip นะครับ เนี่ยค่อยใส่เข้าไป นี่แบบนี้ นะครับแล้วก็ บิดล็อกสักนิดนึงนะครับแต่ไม่ต้องแข็งมากนะเมื่อกี้แข็งมากเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ล็อกนิดนึงพอนะครับแค่นี้ก็พอแล้วเสร็จแล้วเราก็เอาตัว หัวนี้ไม่รู้เรื่องอะไรลืมละ ใส่เข้าไปนะครับ นะค่อยตัดตรงปลายออกนะว่าก่อนที่เราจะเชื่อมนะครับเหลือไว้สัก3 มิล 4 มิลอะไรแบบนี้แล้วแต่นะครับแบบนี้เรียบร้อยสายเนี่ยประมาณทัก 1.5 เมตรนะครับเกือบ2 เมตรนะครับสายตัวนี้เดี๋ยวเราไปลองเชื่อม MIG กันดูนะครับก็ถ้าเกิดเราไม่ใช้แก๊สนะครับก็ ถอดอันนี้นะมันก็มียางมาให้นะครับแล้วก็เอานี้ใส่เข้าไปนะตัวนี้เขียนว่า no gas นะครับใส่เข้าไปเสร็จแล้วเราก็เอาสายดินนะครับที่เขาแถมมาเมื่อกี้แหละนะครับเสียบเข้าขั้วบวก โอเคเรียบร้อยตรงนี้เราก็ปิดฝาไปนะครับลวด feed ได้ปกติใส่ง่ายอันนี้ผมยอม <laughs> ใส่ง่ายป่ะเดี๋ยวไปลองเชื่อมกันดูนะครับก่อนที่จะเริ่มเชื่อมนะครับผมได้พูดถึงราคานิดนึงนะครับที่ผมดูใน Shopee เลยนะอยู่ที่ประมาณ 4,800 กว่าบาทถือว่าเป็นราคาที่กลางๆมากนะครับแล้วก็น่าซื้อนะครับเพราะว่าบางรุ่นที่ผมรีวิวเนี่ยก็ประมาณ 7,000 กว่า 8,000 นะ 2,000 3,000 ก็มีนะแต่ตัวนี้คือของ Pumpkin นะครับที่สำคัญคือรับประกัน 2 ปีครึ่ง ซึ่งตัวอื่นนะผมไม่รู้ว่ารับประกันนานแค่ไหนนะแต่ตัวนี้ 2 ปีครึ่งผมโอเคนะครับแล้วก็บางร้านนะครับก็แถมหน้ากากของ Pumpkin ด้วยนะตัวนี้แต่ตัวนี้ผมมีอยู่นานแล้วนะครับเป็น Extreme ตัวนี้ใช้ดีมากนะครับหน้ากากตัวนี้ใช้ดีมากนะเนี่ยใช้จนเย็น <laughs> ฉันใช้ตัวนี้ตลอดนะครับแล้วก็เนี่ยหน้ากากเขาเปิดอย่างนี้ได้เวลาเราจะดูงานดูอะไรไม่ต้องเปิดหน้ากากเปิดแค่หน้าจอเนี่ย แล้วมันทำงานง่าย อ่ะเดี๋ยวลองเชื่อมกันดูอันนี้ผมเอาเหล็กกล่องมานะครับตัวนี้หนาประมาณสัก 1.8 ถึง 2 มิลนะครับนะแล้วก็ผมจะลองปรับเป็นกลางๆก่อนนะครับตัว Y speed ตัว feed ลวดเนี่ยนะครับอยู่ที่ 5 นะครับจาก 10 นะแล้วก็ตัวโวลต์นะครับอยู่ที่ 5 เหมือนกันจาก 10 นะครับก็เดี๋ยวลองดูเอากลางๆก่อนอันนี้ผมถ่ายกว้างๆอย่างนี้ดูเลยแล้วกันนะเนี่ยผมตั้งไว้ที่ MIG ล่าสุดใช่ไหมมันก็ยังอยู่ที่ MIG นะครับนี่นะครั้งแรกเลยนะใหม่ๆเลยนะนี่สายดินผมเอาหนีบโต๊ะไว้โต๊ะผมเป็นเหล็กลองดูนะเป็นยังไงบ้างนะครับ จิ้มไปเลยง่ายๆนะครับ เฮ้ยโอเคเลยว่ะผมใส่หน้ากากผมไม่รู้ว่าประกายเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวบอกเรื่องของ first impression นิดนึงนะครับอย่างแรกที่ทางของตัวไฟเนี่ยมันจะออกไปอย่างนี้ไม่โดนมือผมเลยนะเนี่ยไม่โดนมือผมสักนิดนึงซึ่งปกติผมมีเครื่อง MIG อยู่ประมาณ2เครื่องนะครับที่เคยใช้นะครับมันจะกระปุกกระปะเต็มไปหมดเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะลวดนะแล้วก็เป็นเพราะตัวเชื่อมกระแสเชื่อมหรืออะไรก็แล้วแต่ด้วยนะครับแต่ตัวนี้นี่คือเปิดกลางๆเท่านั้นเองนะกับเหล็กบางแบบนี้นะครับตัวสะเก็ดตัวอะไรไม่โดนมือผมเลยนะครับแต่ความรู้สึกแรกคือประกายไฟน้อยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ตอนจิ้มลงไปทีแรกนะก็แบบเฮ้ยตกใจทำไมมันง่ายจังนะแล้วก็ลอง จิ้มให้มันเป็นก้อนๆดูนะครับเห็นไหมครับไม่ทะลุนะ เนี่ยปรับกระแสง่ายเลยนะครับเหล็กบางๆเหล็กอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ลวดเนี่ยมันฟีดกำลังดีด้วยแต่เราสามารถปรับได้อีกนะจะให้ปรับออกเร็วออกช้านะครับเดี๋ยวผมลองปรับไปสัก8เลย โอ้ยเร็วมาก นี่คือ feed เร็วมากนะครับแล้วก็น้ำจะบานเห็นไหมอันนี้มันจะแบบเป็นเส้นนะครับอันนี้จะบานออกนะครับแล้วก็สุดท้ายคือถ้าเลื่อนมือไม่เร็วก็ทะลุอันนี้ก็คือเหล็กบางนะครับเราเข้าใจได้เพราะเราไม่ควร feed รวดเร็วขนาดนี้นะครับผมว่าอยู่ที่สัก5เนี่ยกำลังสวยเลยนะตอนนี้นะผมรู้สึกว่าตัวขี้สแลกอ่ะมันมีติดอยู่ด้วยนะครับอย่างอันนี้ผมไม่ได้ขัดเห็นไหม เนี่ยถ้าผมเคาะเนี่ยมันก็มีขี้สแลกออกด้วยนะครับเห็นไหมค่อนข้างติดเยอะเดี๋ยวผมจะลอง ปรับนะให้มันแอมมันสูงขึ้นอีกหน่อยนะครับสักประมาณสัก60นะตีไปนะประมาณ60นะครับเดี๋ยวผมจะลองอีกทีหนึ่งนะครับว่าเอฟเฟกต์มันจะเปลี่ยนไปไหมนะครับ เนี่ยปรับไปที่เลข6นะครับก็ผมว่าน่าจะเป็น character ของตัวลวดด้วยนะครับที่มันยังมีอยู่บ้างนะครับก็ขัดขัดเคาะเคาะก็ออกเหมือนกันแต่ว่าผมว่าเชื่อมลวดตัวนี้เชื่อมดีอีกจุดหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือตัวกระแสเวลาเชื่อมเนี่ยมันนิ่งมันจะไม่มีจังหวะปุปะแบบพุพุพุพะอะไรเงี้ยคือมันจะค่อยๆไปของมันเรื่อยๆคือกระแสเขาทำมานิ่งดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองเชื่อมกับเหล็กหนาบ้างนะครับตัวนี้หนาประมาณสัก4มิลหรือ6มิลนะผมจำไม่ผิดลองใช้กระแสสูงๆนะครับประมาณสักเลข8นะการ feed ลวดนะครับไปที่ประมาณเลข7ตามหลักนะที่เขาสอนกันมาก็คือไอ้นี่หันไปทางไหนไอ้นี่ก็ควรจะหันไปเท่ากันให้มันไปแบบสัมพันธ์กันก็เป็นไปได้นะผมรู้สึกได้ว่าถ้าเราปรับกระแสแรงขึ้นนะครับตัว feed ลวดเนี่ยก็ควรจะเร็วขึ้นด้วยเพื่อให้มันทันกับนะตัวแอมที่มันเพิ่มนะครับอ่ะผมลองดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ใช้ได้เลยนะเนี่ย เห็นไหมครับแค่เคาะยังไม่ได้ขัดมันก็ใสแล้วอะให้ดูก่อนนี่แค่เคาะเคาะอย่างเดียวนะครับ มันก็เริ่มใสแล้วนะครับ แปลกเหมือนกันนะลวดนี้ เฮ้ย สวยอยู่นะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเชื่อม MMA นะครับให้ดูนะ MMA ก็สลับกันนะครับ เอาสายดินนะครับมาไว้ฝั่งนี้ในนี้สายเชื่อมของ MMA นะครับสีแดงก็จะมาอยู่ตรงนี้ เรียบร้อยผมจะลองเชื่อมแผ่นเหล็กนี่แหละนะครับแต่ว่า MMA ผมบอกก่อนนะผมจะเชื่อมไม่เก่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ลวดเชื่อมแบบที่ผมมีอ่ะหยิบมาแล้วก็ลองเลยเนี่ยลวดเชื่อมที่มีเป็นขนาด 2.6 มิลนะครับแล้วผมจะตั้งนะตอนนี้มันอยู่ที่ MIG ใช่ไหมครับก็ตั้งมาที่ MMA พอที่ MMA ปุ๊บเราจะมาดูที่ตัวนี้คือกระแสของการเชื่อมใช่ไหมครับตัวนี้คือนะครับตัวแอมนะผมจะลองปรับไปเลข8นะเพราะว่านี่เราจะเชื่อมเหล็กหนาปรับเลข8แล้วก็ตัวนี้นะครับ current เนี่ยผมลองปรับไปกลางๆก่อนละกันเพราะว่าตัวนี้มันมีระบบ IGBT นะครับก็คือทำให้การเชื่อมเนี่ยมันง่ายเนี่ยดูสภาพลวดเชื่อม นะครับ เหมือนจะขึ้นลาด้วย ลองดูนะครับเป็นการ test ไปในตัวว่าเฮ้ยมันได้ไหมนะครับ1 2 3โอ้ใช้ได้ เหมือนมันจะเบาไปนะผมลองปรับตรงนี้ให้มันเป็นเลข7แล้วกันดูซิความแตกต่างนะครับ ทำไมมัน ง่ายจัง <laughs> ดูนะครับ แค่นี้จริงๆนะเนี่ยนี่แบบลากแบบตะเปะสปะนะ เห็นไหมครับ โอ้โห เอ้ยอันนี้ผมไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะคือสแลกเคาะง่ายมากนะครับแล้วหลุดแบบหลุดเป็นชิ้นๆเลยนะครับลวดเชื่อมเนี่ยอันเดิมที่ผมเคยใช้นะครับแต่เปลี่ยนเครื่องนะครับอันนี้กลายเป็นว่า MMA ก็ง่ายนะครับง่ายแบบง่ายมากๆแล้วคือไม่ต้องดูรอยเชื่อมนะเรื่องความสวยนะครับเฮ้ยโอเคนะ เดี๋ยวผมลองกับ เหล็กบางดีกว่า เนี่ยเคาะอย่างเดียวไม่ได้ขัด เคาะอย่างเดียวเลยนะครับหลุดออกมาเป็นชิ้นๆเลยนะครับ สุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมเหล็ก2ชิ้นนี้ให้มันติดกันคือมันติดกันละด้านหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมด้านนี้ให้ดูตัวกระแสนะครับอยู่ที่ประมาณ6 ครึ่งนะครับแล้วก็ตัวแอมอยู่ที่ประมาณ5ลองดูซิว่ามันจะเชื่อมได้ดีไหมผมรู้สึกว่าการเราเพิ่มกระแสตรงนี้นะครับทำให้การเชื่อมเนี่ยมันติดแบบว่ามันอาร์คง่ายขึ้นนะครับลองดูนะลวดใหม่นะครับนี่ลวดใหม่นะ ง่ายไหม ง่ายนะ นี่นะครับเห็นไหม เชื่อมได้อาจจะไม่สวยมากนะครับแต่เชื่อมได้นะครับแล้วก็ติดง่ายนะครับเฮ้ยใช้ได้ สุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อม MIG นะครับตอนนี้ผมปรับไปที่ MIG แล้วแล้วก็เปลี่ยนสายเรียบร้อยนะครับผมจะเชื่อมเหล็กนะ2ชิ้นนี้ให้มันอยู่ด้วยกันแต่จริงๆมันอยู่ด้วยกันแล้วหลายด้านเลยนะครับเนี่ยผมจะเชื่อมด้านนี้มันก็จะโป่งๆหน่อยนะเห็นไหมมีร่องๆหน่อยนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ฟีดลวดนะครับอยู่ที่4นะครับแล้วก็ตัวแอมนะครับอยู่ที่5นะครับ เชื่อมง่ายมากเลย คือถ้าเราปรับลวดปรับอะไรได้พอดีนะผมว่ามันจะเชื่อมแบบเชื่อมง่ายสุดๆเลยอะเนี่ย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยการเชื่อมเหล็กบางแบบนี้นะครับไอตัวขอบเหล็กที่เป็นด้านแบบนี้ทะลุง่ายมากนะครับแต่นี่คือแบบเชื่อมแบบลื่นๆเลยนะสวยๆเลยนะ อันนี้ชอบนะครับ เนี่ยแล้วก็เชื่อมเป็นก้อนสวยไม่ต้องดูเรื่องของแนวให้มันงามแบบขนาดอะไรนะแต่หมายถึงว่ามันสามารถแบบอยู่เป็นก้อนๆได้นะครับโดยที่เหล็กไม่ทะลุด้วยไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับ Pumpkin นะครับเครื่องเชื่อมระบบ3ใน1นะ MMA MIG แล้วก็ TIG Lift ที่ไม่ได้เชื่อม TIG ให้ดูเพราะว่าผมไม่มีก้านนะครับการเชื่อม TIG นะครับเราจะใช้กันบ่อยๆนะก็คือ MMA กับ MIG มากกว่าตัวนี้เซอร์ไพรส์ผมมากก็คือ MMA เนี่ยเชื่อมดีด้วยนะครับปกติแล้วพวก MMA กับ MIG ปนกันเนี่ย MMA จะไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับมันเท่าไหร่นะครับแต่กลายเป็นว่าเฮ้ยตัวนี้ MMA เชื่อมดีเชื่อมนิ่มด้วยนะครับแล้วก็ใช้ลวดอย่างที่ผมมีนะลวดแบบชื้นๆก็ยังเชื่อมได้นะครับทีนี้ผมจะมาพูดเรื่องของการเชื่อม MIG เป็นหลักนะคนที่จะซื้อตัวนี้น่าจะเอาไปเชื่อม MIG เป็นหลักอย่างแรกเลยคือผมไม่เคยใช้สายแบบนี้เลยนะครับกลายเป็นว่าสายแบบนี้นะครับ feed ลวดได้ดีมากนะครับแล้วก็มันสามารถงอได้มากกว่าตัวสายเก่าที่ผมเคยใช้นะครับมันจะเป็นแบบอ้วนๆเลยนะสายยูโรอย่างนั้นนะครับนะอันนั้นมันจะงอมากไม่ได้นะครับแต่ตัวนี้กลายเป็นว่ามันงอมากๆเนี่ยม้วนมากๆเนี่ยมันก็ยัง feed ลวดออกมาได้สบายๆนะอันนี้คือระบบ feed ลวดดีมากนะครับแล้วก็ลวดตัวนี้ใช้ได้1กิโลเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับ1กิโลนี่ถ้าเกิดเราไม่ได้เชื่อมอะไรเป็นหลักเป็นอาชีพนะอยู่ได้นานนะครับสำหรับชาว diy อย่างเราอยู่ได้นานมากๆแต่ถ้าใครจะเชื่อมเป็นอาชีพอ่ะก็ดีนะครับเพราะว่ามันได้เปลี่ยนลวดเรื่อยๆนะครับอย่างสมมติลวดที่เขาแถมมาไม่ถูกใจก็เปลี่ยนหาลวดยี่ห้ออื่นมานะครับแค่โลเดียวก็พอนะแล้วมันไม่แพงโลนึงอ่ะส่วนใหญ่ไม่เกิน100เพราะงั้นมันเป็นการลงทุนที่เราสามารถนะปรับเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ขนาดเนี่ยทำให้ขนาดตัวเครื่องเนี่ยไม่ใหญ่ซึ่งมันสามารถเอามาใส่กับโต๊ะเชื่อมผมได้พอดีเป๊ะเลยนะครับถูกใจมากนะไม่ต้องไปขยับขยายพื้นที่เลยเพราะว่าขนาดมันเล็กนะครับมันสามารถสอดเข้าไปใต้โต๊ะได้นะครับนี่คือจุดหนึ่งที่ผมชอบนะระบบ feed ลวดระบบอะไรคือใช้งานง่ายนะครับไม่ต้องมาแบบทำให้มันยุ่งยากนะครับแล้วก็ของที่เขาแถมมาก็เยอะอยู่นะทั้งตัว contact tip ทั้งตัวแหวน feed ลวดเนี่ยนะครับก็ให้มีอีก2ตัวนะครับเยอะมากนะผมว่าราคานี้เป็นราคาที่อยู่กลางๆนะครับแต่คุณภาพเนี่ยค่อนไปทางดีถึงดีมากเลยนะครับสำหรับผมนะอันนี้ทุกคนลองตัดสินใจเอาเองนะแต่สำหรับผมเนี่ยราคาเนี่ยดีนะถ้าเทียบกับสิ่งที่ทำได้นะครับโดยเฉพาะ MMA เนี่ยผมชอบมากนะครับ MIG ก็ง่ายก็ฝากทุกคนพิจารณาแล้วกันเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับก็ลองไปดูผมจะหาร้านถูกๆมาให้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายแจ่มจริงครับอันนี้ยอมเลยเยี่ยมไปนะครับบ๊ายบาย